บุญไม่ได้เป็นนายเขาเพิง คันว่าบุญบ่พร้อมแสนสิดินกระเป๋าใด คือจังเฮามีข้าวบ่เอากินก็บ่อิ่ม คือจังมีลาภบ่เอาเข้าคุยทางท้องบ่ทันเต็ม เจริญสุขสวัสดีบรรดาคณะญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่านวันนี้อาตมาพระครูธรรมาภิสมัยยืนอยู่ที่สวนธรรมของวัดใบบุญผาสุขประสิทธิการาม ซึ่งบริเวณแห่งนี้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สิบสองถึงสิบหก เมษายนนี้จะมีกิจกรรมสงกรานต์หรือตรุษสงกรานต์งานปีใหม่ไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้เราก็ยังมีการทำบุญตักบาตรทำบุญอยู่กันทุกปี และปีนี้เราจะมาจัดงานที่นี่ บรรดาคณะญาติโยมที่ได้มีโอกาสได้เห็นงานบุญสงกรานต์ของวัดผาสุขประสิทธิการามเมื่อปีที่แล้ว บางคนได้มาร่วมกิจกรรม บางคนได้มาร่วมงานก็ต้องขออนุโมทนา และปีนี้เราจะมาร่วมกันทำบุญอีกเหมือนเคย มาสรงน้ำพระ แล้วก็มาฟังเทศน์ในช่วงเย็นๆประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเราจะมาฟังเทศน์ฟังธรรมจำศีลกินทานประหารกิเลสกัน แล้วก็มาสรงน้ำพระ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทุกวัดทำทำขึ้นมา แต่ว่าวัดวัดใบบุญแห่งนี้เราก็จะทำเหมือนเดิม ก็จะขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่าน ติดตามทางเพจวัดผาสุขประสิทธิการาม มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน แล้วก็มาฟังเทศน์ฟังธรรมด้วยกัน จึงขอเจริญพรเจริญศรัทธาบรรดาคณะญาติโยม ซึ่งสวนแห่งนี้เราจัดขึ้นมาใหม่เดี๋ยวจะได้ดูภาพสวยๆว่าเป็นยังไงบ้าง มาถ่ายภาพ มาชมความสวยงาม มาชมธรรมชาติรอบๆวัดแห่งนี้ เต็มไปด้วยความเขียวงามของต้นข้าวกำลังเติบโต ดังนั้นจึงขออนุโมทนาญาติโยมทุกคนทุกท่านมาชมที่นี่มาร่วมทำบุญที่นี่ชีวิตจะมีความสุขขอเจริญพร